หมดประจำเดือนหงุดหงิดง่ายเห็นอะไรเวียนหัวไปหมดหน้ามืดหน้าร้อนวูบวาบทำยังไงดีครับคุณหมอโอเคครับใจเย็นฮะอันนี้น่าจะมีอาการหมดประจำเดือนชัดเจนนะครับเพราะว่าเป็นเยอะมากๆเลยอันนี้เรื่องปกตินะครับก็โดยปกติเนี่ยอายุสัก45บวกลบ5เนี่ยก็จะเริ่มแล้วนะครับเรื่องของประจำเดือนมีอาการกระปิดกระปอยหรือว่าหมดอันนี้เรื่องปกตินะครับก็อายุ45ก็อายุเท่ากับผมนะครับเป็นเรื่องปกติเราก็ทานเหมือนกันแล้วกันผมทานอยู่3อย่างแค่นั้นเองครับอันดับแรกที่แนะนำก็คือปรับสมดุลร่างกายทั้งร่างกายให้ดีเลยนะครับทุกระบบเลยนั่นก็คือเรื่องของเจ้าตัวโปรไบโอติกนะครับซึ่งโปรไบโอติกเนี่ยมีหลายตัวถ้าเป็นคุณผู้หญิงเนี่ยผมแนะนำว่าเริ่มต้นที่ซองชมพูก่อนนะครับเพราะว่าเขาเน้นเรื่องของคุณผู้หญิงโดยเฉพาะเรื่องปรับสมดุลช่องคลอดเรื่องของตกขาวเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยจะดีขึ้นนะครับเพราะว่ามีเชื้อจุลินทรีย์ที่ดีมากๆที่เหมาะกับเพศหญิงนะครับส่วนเรื่องของขับถ่ายผมว่าตัวสีขาวกับตัวสีเขียวตัวนี้นะครับผมว่าก็ดีผมกิน3ตัวนี้สลับสลับกันครับคือตัวนี้ผู้ชายก็กินได้นะครับพอเรากินสลับสลับกันแล้วเนี่ยนะครับเราจะได้เชื้อจุลินทรีย์ที่หลากหลายนั่นเองวันละ 1-2 ซองนะครับเอาตามสะดวกเลย อันที่2ครับนั่นก็คือตัวน้ำมันสกัดเย็นตัวน้ำมันสกัดเย็นผมก็ทานนะครับผมทาน2เม็ดก่อนนอนนะครับ ไม่หลุด IF นะครับเพราะว่ามีเม็ดหนึ่งประมาณ5กิโลแคล10กิโลแคลก็ไม่หลุด IF พอดีพอดีนะครับก็ปรับสมดุลฮอร์โมนนะครับแล้วก็ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยสดชื่นขึ้นนะครับทำให้การนอนของเราง่ายขึ้นหลับลึกขึ้นแต่ก่อนเนี่ยผมอาจจะนอนสัก6ชั่วโมงครึ่ง7ชั่วโมงแต่พอทานอันนี้ไปผมนอนได้8ชั่วโมง8ชั่วโมงครึ่งก็สดชื่นดีต่อมาครับอีกตัวหนึ่งเป็นเรื่องของผิวหน้าแล้วกันนะครับเราเริ่มมีอายุแต่ว่าเราก็อยากหน้าตาสดใสนะครับไม่เป็นด่างนะครับผมทานตัวนี้ครับ astaxanthin นะครับทานแค่เม็ดเดียวเองนะครับหลังอาหารมื้อเย็นนะช่วยเรื่องเกี่ยวกับเม็ดสีนะครับเรื่องเกี่ยวกับความผ่องความใสเรื่องเกี่ยวกับการสร้างคอลลาเจนบนใบหน้านะครับก็ทานอยู่แค่3ตัวนี้แล้วนะครับก็ ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้กันดูนะครับเพราะว่าอายุเท่ากัน45ก็ทานเหมือนกันนี่แหละครับไม่ได้แตกต่างกันมาลุยกัน